สบายดีพี่น้อง
จักไผแล้วว่า
สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน มี
เขาบอกคือบ่เข้าแน่ เขาว่าจักไผแล้วมันยิงกันอ้วน
ก็คือบ่ลองเข้าเบิ่ง
มันยิงกันต่ำๆ ได้ คนที่หน้าใหญ่ๆ ไผอยู่เลย
เจ้าเตี้ยบ่ ใช่แม่น
คนขาวๆ เด้อ
เตี้ย เตี้ย
เพราะว่าจะคือบ่เข้าไปนำมันคนซื้อแล้ว บ่จักทางไปเข้ามันสิมีคนอยู่บ่
เตี้ยกัน
สิไปเบิ่งอยู่ คันใดก็ไป คันบ่มี
เด้นี่ทางนี่
ไปเทื่อเดียวแล้วก็บ่มีมาซื้อ
มีอันเครื่องแกงแน่บ่พ่อค้า
บ่มี
บ่ได้เอามาบ่มื้อนั้น
เอามื้ออื่นเป็นหยังจังสิเอามาให้ จะแกง
เออ หน่อไม้ข่อยมันออกแต่ข่อยอยากได้อันยานางแน่ อยากได้บักอึแน่ว่ะ
ได้บักพร้าวมาใส่นี่
เขาสั่ง
พร้าว
อันสิอ่านตัวไหนลูก ซี่ ซี่
เอาหยังลูก
แม่ลิด ติดไว้ก่อน แม่สิเอาให้ก่อนนี่ มาเลือกเอา ไหนจะไม่เกี่ยวหรอ นี่เอาแกงเนาะ
ตลาดเช้าบ่ได้เข้าแต่เฮิงจนลืมนะ เออ บ่มีไผเข้าได้
ตอนนั้นข้อยก็มาอยู่เนาะ
เออ
มาเขาเฮิง
เฮิงแต่แบบอะไรคือบ่มีไผเข้า <laughs> คือบ่มีไผเข้ามา
จีใส่นมนะ
เห็ดนางฟ้าในทุ่งเท่าใด 20
ขาย 25
ขาย 25 พัน
เอาเบิดซองสิรูดให้อยู่
บ่ ข้อยถามเพิ่นความฮู้ ข้อยน่ะปลูกอยู่เห็ดนะ
ปลูกพอได้กินอยู่
ขาย 50 คือกัน บางคนบางเจ้าเขาเจ้าบ้านเฮาปังเขาเจ้าขาย
เอายังหลีเด้อ
เขาขาย 50 ท่านบอก
60 เลยนะ
60 บาทนะเด้อ เอาไหม
ก็สิส่ำกันหั่นแหละเนาะ
เออ
ก็สิบ่ลื่นกันดอก
แม่นๆ
เออ
ลื่นกันก็ 5 บาท 10 บาท
เออ น้ำมันทอด น้ำมัน
เอาตัวนี้เนาะ
เออ
สิเอาตัวไหนค่ะ
ชี้
เอาตัวไหนมาหา สิเอาตัวไหน เอาผัดหมี่บ่
เจ้าไปจอดในแดดเนาะ คือว่าแล้วบ่มี
มันบ่มีฮ่ม
ยาดอกบ่ ข้าวอยู่เนาะ
ข้าวเดียว
เอาตัวไหน ซี้ ซี้เอาไว้ เอาอีกอย่างหนึ่ง
เอาไว้ เพิ่นไปป่าได้คันบ่ซี้
เอาตัวไหน
เอานะแม่ลิด
ไป เอาลิดได้แล้ว
ได้ยัง เปิ้น
เอาสิเอาหยัง เอาผัดหมี่บ่ หรือสิเอากล้วยทอดบ่ เอาผัดหมี่นี่ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้บ่นี่ เอาบ่กล้วยทอดนี่
บ่เอา ผัดหมี่
เอาตัวนี้บ่ เอาผัดหมี่ เอาผัดหมี่
แซ่บอยู่ดอก ผัดหมี่ก็ได้ เจ้าเนี่ย
มะพร้าวก็มีเลย
ขอบใจ ฮะ ลองลงไปเบิ่งดูว่า มันได้ อันนั้นก็
มันได้ผัดหมี่
อันนี้ได้ยังอันนี้นะ มานี่ มาปอกหมากขามนี่
หำน้อยได้ยังลูก กินได้ไหม กินให้เบิ่งดู แกะ
ได้ยังอลีนะ มาแกะกับหมากแอปเปิ้ล
เขาแกะได้ลูก เขาแกะทางหลังกันบ่ โอ้ ฮู้จักหม่องแกะอีกเฮ้ย
คนหล่อเฮ้ย คนหล่อ
คนขี้ร้าย
อันพัดอันนั้น พัดว่าบ่ฮื้อ บ่เอา
คนขี้ร้าย หาพ่อแกะให้มา บ่ได้กินจักเทื่อได้นั่นน่ะ
กินให้ป้าลุงเบิ่งแน่
โอ้ย อยากหมูยอนี่บ่ลูก
อยากหมูยอนี่บ่จัก เออ กินรวมใส่หมูยอ หมูยอเขาก็ให้บางๆ แม่ไปปากซองซะก่อน แม่สิซื้อมาให้
แซ่บอยู่บ่เส้นหมี่นี่ลูก ขอชิมหน่อยเด้อ
ข้าวผัดแซ่บอยู่บ่ คุยกับตำหุ่งแล้ว นี่เห็ดจิ๊กๆ ใส่เขา ว่าแล้วแม่น้องอาชากับ
ถ้าเขาอยู่บ่อยู่
ถ้าเขาอยู่บ่อยู่
ตอนแรกเขาอยู่เถียงลุ่ม
แต่เขาก็ได้เงินจากการเล่น เขาก็ซื้อหลาย คนก็ซื้อเนาะ
สามอย่าง 50 บ่
บ่ สามอย่าง 50 มันนะ
อย่างละ 10 พันหน่อยแม่นบ่
อย่าง 10 พัน เมื่อจ่ายไป 20 พันกับ 10 พันน่ะเด้
บ่สมอยากบ่ลูก
เขาลงลุ่มบ่หรือเป็นไงบ่ ยังมีคนไปไปเนี่ยไปไป เขาลงขึ้นมาบ่ ตลาดน้อย ป้าลุงเอ้ย แต่งเฮิงเลย เว้าตัวมาหำมาหำไห้ว่า ตลาดน้อยมาแล้วบ่จักว่า บ่ได้เพิ่นแม่นอีหลี เขาก็ซื้อแล้วบ่ นำเขาอยู่บ่ เขาลงลุ่มบ่ มีคนอยู่เถียงผู้ใหญ่นะ
ลงมาอยู่
เออ
นี่เขาลงมาแล้ว
เขาลงมาแต่เถียงมาซื้อแล้วบ่
แล้วมีเล่แดงมาฮะ เฮ็ดอีเตี้ยฉันมาอยู่นั่น
เออ ก็มีอยู่ มีคนอยู่ เขาซื้อรถเขามาในหั่นนะ เขาตลาด โดนๆ เขาเทื่อหนึ่ง
ไอ้ปอกก็ใส่ แล้วก็ในออก ไปกิน
คนน้อยมัมๆ อย่างเดียวเลย
ใครก็บ่ให้ติ บ่ได้กินเนาะ
กินนำแน่ ไอแววแววก็
อยากให้งามก็บ่พัง แข้วเหียนก็จักอายแต่ว่า
นั่นแล้ว ต้องแปรงฟันลูก
นี่บอกแข้วเขาเหียนนะ
เออ เนยก็แข้วเหียนได้ เออ เนยนะก็ได้
เหียนได้แต่กี้เขาบ่ได้วนเนาะ เขาบ่ได้พัดแข้วพัดข้างให้มัน
แข้วแมงดิ <laughs> เนย แมงน้อย แข้วแมงยิงเบิ่ง โอ้ย แข้วแมง
เอาเห็นมีน้อยอีกแข้ว
แข้วแมงอีก มาเห็นลูกเจ้าของอีก จักหน่อยแมงได้นี่มาหำ
แมงแล้วเนาะ
แมง
แมง
คันกินขนมพวกเหนียวๆ ติดแข้วนะแมงโลด พวกลูกอม พวกช็อกโกแลตที่ว่าหยำแล้วมันติดแข้ว อยู่ เขาลงมาอยู่เสื้อเหลืองๆ หั่นน่ะก็เห็นอยู่
อ้าว
พ่อใหญ่ขี่รถคันแดงๆ หั่นน่ะ อันหมวกแดงหั่นน่ะ
ตอนนั้นก็เห็นสัตว์อยู่ในกอกหั่นน่ะ
คล้ายๆ เขาขาย
เขาก็ลงมาส่องแล้วบีบแตรใส่แขกไผ เขาก็มาหามึง
ก็ดีใจเขาจะโดดเถียงเลยลงมาใส่พอแล้ว โอ้ หิวแล้ว อ๋อ คนน้อยมักกินผัดหมี่นะขนาดนี้นะ
กินหน่อยก็กินน้ำแน่ แม่มาซื้อๆ นะ แต่ว่า
กินน้ำแน่ มันเลือกเองมัน สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
ถามนำกันเลยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวขอกินลูกชิ้น เดี๋ยวเฮากินน้ำแน่
สิกินผักบ่
บ่กินก็ย่าลูก
บ่กินก็ย่าผักกันลูก
บ่กินลูกมันหยาบ กินแต่ลูกชิ้น
กินแต่หมี่หั่นแหละ
นะลูก
ใครกลัวบ่ลงมาจากแล้วตลาดก็จะก็ได้ขายอยู่ 20 30 ผู้บ่จัก
เออ ใครก็บ่เข้ามาได้
คือบ่ทางหยุด
ชาวบ้านน่ะมันเสี่ยงผู้ใดขาย แวะเขาอยู่ เขาคนคันอื่นเพิ่นมาก่อน
คือเฮานี่อัน ลาวคิดว่าคันอื่นเข้า แต่ว่าบ่มีไผเข้าเลย มาอย่างบ่ซื้อเฮาก็ซื้อซอยเด้ มื้อละ 10 พันบางทีก็
โอ้ บ่เสียเที่ยว
อย่างบ่ซื้ออีหลี
ตลาดผ้าไม้ ตลาดผ้าเรื่อยๆ บ่ซื้อแล้ว
นั่นเพิ่นก็ไอเลย
ตลาดเช้าเขาว่าซั่น
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
น้ำพอได้กินได้นี่
โอ้โห มาได้เบิ่งไปหาไหลก่อน ไปหาทั่วก่อน
ผสมแห้งอ่ะ
มาออกหน้าพี่ เที่ยวเข้ามาเลย
หามาขายบ่แม่อ้อยเอ้ย ยังปอกมะขามให้อยู่บ่น้อ
ลงลุ่มบ่บัด
เราก็สิเกี่ยวมานี่แหละ ลุ่มแล้วก็บ่กล้าลง
ขายอะไรนี่เนาะ หรือว่าเขาสิไปเที่ยงลุ่มอีกบ่
ลงเซยได้ ลงลุ่มพู้น
บอกกันทางกันตลาดน้อย
เดี๋ยวพอได้ขาย
จะเอาบ่ซื้อซอยก็ไปขายทางพุ่น แต่บ่มีอยากผ่านบ่อยากพลาดเลยเนาะฮะ แม่นะเนาะ กินเอากินเอาได้ลูกก่อนนะทุนลูก
ใช่ครับ
ปากจะบ่อยจะบ่อยอยู่
<laughs> ยังไม่เห็นแต่ปลาลุงเบิ่ง
แม่ก็ยิ้มรออยู่ว่า
บ่กินผักกันหรอกกินเส้น
นี่บ่ค่อยดี
ลูกแตงไข่ว่าขางขี้ตาเฮ้โอ้ครบแต่มาหน่อยบอกพี่โป้อยู่นะโอ้ยมันมัดเด้ครบเอาครบเอา
บ่คือโมดิโดได้โมดิโดกินข้าวนำกินได้
ก็ดียังข้อขาดจะไปกินเลย
อ๋อถูหมางมีแต่น้อยมันอะไรนะผมไปซีไปซาวผมยุ่งน้อยเดียว
เนื้อมันน้อยมีแต่ในมัน
2 4 6 8 10
มาข้ามกระดูก
2 14 16ผู้ให้มันหมางหนึ่ง16ผู้ฉันสิย้ำก็อยากย้ำ
มันก็คายได้หลี
เอาเรากลับขึ้นมาเราไปบ่ได้
มันแคบอ่ะ
มาข้ามมาไป
นี่มันก็ได้ค้ายเลย
มันก็ไปบ่เสียเที่ยวได้10
มันสำคัญอย่างดีอยู่
ตลาดข้าวแดงๆก็ลงได้เนาะเคยลงเนาะเราก็เคยไปขายบางทีแล้วเขาไปอยู่กับบอกเขาเล่าให้เขาเหมือนพวกกันไหนเราก็บอกไป
บางกินบ่ดีเนาะกินเนาะ
เออ
แล้วคาม
แล้วก็จะมัน
ซื้อมาบอก ดูที่ตอนแรกมันนำจะเข้าเมือง
ไม่ใหญ่ต้องทุ่มขึ้น
แล้วกินที่อยู่
แล้วพักที่ปกดงพุง
ผักดังคมอยากกินแต่แค่พริกประดงแต่เฒ่ายังบ่อยากคอยกินผักกระเดาอยู่
แกงใส่หยัง
แล้วหนึ่งกินกับอันนี้
ป่นบ่จัก
เออกับแก้ว
แต่อาการเป็นอะไรบ่นะ
เมื่อยเบี่ยงเป็นวิน
ห่วยมันเมามันพิษเว้ยพิษประดงก็พิษ
กินหลังเป็นเอาใหม่
ไปกินแต่แซ่บอยู่บ่
เรื่องไปตลาดนอนเมื่อนะคะหาให้ตลาดมาหาอยู่ป่ะหืมไปขายอยู่บ่
บ่ได้ยินดอก
ไปแล้ว
ลงเที่ยงลุ่มก็ได้ขายยังแคมหวยไป ลงยาก
มันลงยากตีหนทาง แต่พาลุกมันเกิดลาย
พบกันใหม่พี่น้องขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมเนาะแกะมะขาม
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยเก็บใบไหมลูก